ในปัจจุบันประเทศไทยยังเป็นจุดหมายหลักของแรงงานต่างด้าวกับการเข้ามาทำงานภายในประเทศ แต่แน่นอนว่าส่วนหนึ่งเป็นแรงงานที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย รัฐบาลจึงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ ล่าสุดมีประกาศออกมาแล้ว กฎกระทรวงลดค่าธรรมเนียมการตรวจลงตรา และคำขออนุญาตอยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เหลือเพียง 500 บาทเท่านั้น สำหรับแรงงานต่างด้าว4สัญชาติ ได้แก่กัมพูชา เมียนมา ลาวและเวียดนาม โดยมีผลระยะยาว 4 ปี เพื่อหนุนให้เกิดการจ้างงานถูกกฎหมาย รักษาขีดความสามารถผู้ประกอบการ ทางด้านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทย วันที่ 27 ตุลาคม 2566 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวง การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมการตรวจลงตรา และค่าธรรมเนียมคำขออนุญาต เพื่ออยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไป สำหรับคนต่างด้าวซึ่งเข้ามาทำงานในไทยตามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านการจ้างแรงงาน หรือได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ พ.ศ. 2566 ลงนามโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ซึ่งสาระสำคัญของกฎกระทรวง จะเป็นการปรับลดอัตราค่าธรรมเนียม การตรวจลงตราจาก 2,000 บาทเป็น 500 บาท และค่าธรรมเนียมคำขออนุญาต เพื่ออยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไป จาก 1,900 บาทเหลือแค่ 500 บาท สำหรับคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เมียนมา ลาวและเวียดนาม ซึ่งเข้ามาทำงานในไทยตามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการจ้างแรงงาน หรือได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ตามมติคณะรัฐมนตรี โดยการลดค่าธรรมเนียมเป็นระยะเวลา 4 ปี จะมีส่วนสนับสนุนให้มีการจ้างงานคนต่างด้าว โดยชอบด้วยกฎหมาย แก้ไขปัญหาคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเพื่อการทำงาน ให้เข้าสู่ระบบการเป็นผู้เข้าเมือง เพื่อทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อรักษาความมั่นคง และบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบธุรกิจ ทั้งภาคการผลิตสินค้า ภาคการบริการภาคการส่งออก และพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจอีกด้วย ซึ่งประกาศนี้ที่ออกโดยกฎกระทรวง จะสอดคล้องกับแนวทางการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าว เพื่อส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 ซึ่งการลดค่าธรรมเนียมลง ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของทั้งแรงงานและนายจ้าง ข่าวดังกล่าวถือเป็นเรื่องที่ดี หากมองในมุมของแรงงานต่างด้าว ที่สามารถเข้ามาทำงานในไทยได้อย่างถูกกฎหมายมากขึ้น การลักลอบตามช่องทางธรรมชาติลดลง แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความกังวลใจให้กับคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศไม่น้อย เพราะเชื่อว่าแรงงานต่างด้าวจากเพื่อนบ้าน มีแนวโน้มจะทะลักเข้าประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อการแย่งงานของคนในชาติ รวมถึงคุณภาพของคนต่างด้าว และภาพลักษณ์ของประเทศไทย เสียงของคนไทยบางส่วนบอกว่า บางคนอยู่ทำงานเกินกว่ากฎหมายกำหนด ค้าขายแข่งกับคนไทยในตลาดสด บางคนรับเหมาก่อสร้างตัดราคาคนไทย ลำพูนเชียงใหม่มีเยอะเลย อีกคนบอกขอทานเขมรเต็มไปหมด รัฐบาลไม่มีปัญญาจัดการ ที่จริงควรเก็บเพิ่มด้วยซ้ำ แรงงานต่างชาติเข้ามาเป็นล้านคน ต้องใช้ไฟใช้น้ำ แล้วก็ต้องผลิตไฟฟ้าน้ำประปาเพิ่ม ต้นทุนสูงขึ้นขยะก็มากขึ้น น้ำเน่าเสียเพิ่มขึ้น ชาวไทยบอกอีกว่าควรจะเพิ่มค่าประกันและบทลงโทษทางกฎหมายของต่างด้าวที่เข้ามาก่ออาชญากรรมต่างๆให้มากขึ้นด้วย ควรออกกฎให้ส่งลูกแรงงานกลับประเทศมาทำงานแต่มีลูกหัวปีท้ายปี พวกนี้มาใช้สวัสดิการของคนไทย ใช้ภาษีคนไทยเลี้ยงพม่าเขมร และอีกคนบอกทุกวันนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้เดินอยู่ในบ้านตัวเองอยู่แล้ว แต่ก่อนเดินไปไหนก็อบอุ่น เพราะมีแต่คนไทย เหมือนเป็นญาติพี่น้องเดินได้สนิทใจ ทุกวันนี้อย่างกระเดินในเขมรพม่า รู้สึกอึดอัดมากๆ มีชาวเมียนมาเข้ามาแสดงความเห็นเช่นกันว่า ต้องขอขอบคุณรัฐบาลไทยเป็นอย่างมากที่เห็นใจเรา แต่ก็มีคนไทยส่วนหนึ่งที่มองต่างมุมออกไป คือพวกนายทุนชอบสิ่งนี้ งานพื้นฐานคนไทยไม่ทำ เพราะไม่พอกับค่าใช้จ่าย ค่าแรงคนไทยรวม 9,000 แทบไม่อยากทำ ส่วนแรงงานต่างด้าวเช่นลาว ในประเทศเขาได้ 2-3,000 ต่อเดือน พอเข้าไทยมาเป็นแม่บ้านล้างจานล้างรถได้เงินเดือน 9,000 มันเพียงพอต่อค่าใช้จ่าย นายทุนไทยเราชอบสิ่งนี้ เพราะไม่ต้องจ้างแพงๆ โรงงานใหญ่ในไทยเริ่มเอาแรงงานต่างด้าวเข้าสายผลิตแล้วตอนนี้ และทุกคนคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว คอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ